เมื่อกี้นี้ถามไปแล้วนะคะ ให้ ให้ลองอธิบายบทบาทของการเป็นนักแสดง แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราก็อธิบายกันไปแล้วว่า เอ๊ะ เป็นครูได้ยังไง
อืม
มา มาสอนอะไร อะไรเงี้ย มันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะ ระหว่างคุณกั๊กที่เป็นนักแสดงกับครูกั๊กที่แบบว่าตอนนี้แบบนั่ง เด็กๆนั่งอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอะ
อืม เป็นครูเนี่ย
อืม
มีชั่วโมงสอนที่ชัดเจน
ค่ะ
หมายถึงว่ามีชั่วโมงสอนที่ชัดเจน แล้วในชั่วโมงนั้นมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน
อืม
ว่าจะต้องสอนเรื่องอะไรหัวข้ออะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการในรายละเอียดเนี่ย บางกรณีเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างสรรค์มันขึ้นมาได้ เพื่อให้ตอบโจทย์
อืมอืม
เอ่อ เงื่อนไขที่ curriculum หรือหัวข้อที่ต้องการจะสอนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
บางที่ก็อาจจะลำบากสำหรับเช่น ต้องมีแบบฝึกหัด
อา
ชิ้นนี้ออกมา
อืม
ต้องเด็กต้องถูกประเมินสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งการเรียนการสอนบางอย่างเนี่ย มันต้องใช้จำนวนคาบเรียน หรือเวลามากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่เพื่อจะให้เขาตกตะกอนหรือทำหรือทำข้อสอบในในคาบที่หนึ่งได้
อืม อือฮึอือฮึ ค่ะ อา
ถ้าเรียนจบแล้ว โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย หนึ่ง สอง สามสี่
อาอา
ห้า ทำได้แน่อะไรเงี้ย แต่บางที่หรือบางกรณีมันไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้
ค่ะ อา
อันนี้คือความยากของ
ค่ะการเป็นครูอืม
ของการเป็นครู ส่วนความยากของการเป็นนักแสดงก็คือ
ค่ะ
เพราะถ้าการแสดงมันเป็น part หนึ่งของชีวิตน่ะ มันก็คือ ก็คือจนกว่าเราจะจะจบชีวิตสำหรับกั๊กนะ
อื้อฮืออืม
หมายถึงว่ามันก็เป็นอิสระที่เราจะต้องกำหนดได้เอง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมีผลกระทบกับชีวิตเราจริงๆนะ
อือฮึ ๆ
กระทั่งรายได้
ค่ะ
กระทั่งชีวิตที่เราเป็นอยู่มุมมองของคนที่มีต่อเรา
ค่ะ
หรือเรามีต่อโลก
อืม
จนกระทั่งเราแบบจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้ว แล้วเราก็มองแล้วว่าการละครที่ที่เรารู้ก็คือว่าถ้าเราเลือกแบบนี้มันจะส่งผลอะไรบ้าง อันนี้คือคือทางลัดที่เรารู้จากการได้ดูหนังได้ฟังเพลงได้ได้ทำละครแต่ละเรื่องว่า
ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ ๆ
เมื่อทำสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดอะไรบ้าง
อา
หรือถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะมีผลอะไร หรือไม่มีผลอะไรอะไรเงี้ย
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ก็เลยหล่อหลอมเราไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างความเป็นนักแสดงกับครู
อืม ค่ะ มัน ก็เห็นความแตกต่างได้เยอะมากนะ
อือฮึ
แล้วตอนที่ได้รางวัลเนี่ย อ ได้ ได้รางวัลครั้งแรกคือรางวัล
รางวัลเอ่อสุพรรณหงส์สมทบชายจากภาพยนตร์เรื่องศพไม่เงียบครับ
ค่ะต อา อันนั้นก็เป็น มา มาเล่นหนังแล้ว
ใช่ๆก่อนนั้นก็เล่นหนังมีเอ่อเรื่องแรกรู้สึกว่า
ค่ะ
กะก้าวพระคุ้มครองกักเล่นเป็นตัวฆาตกร
อ้อค่ะ ค่ะ
ในตอนท้าย แล้วก็มาไฉไลของคุณพจน์อานนท์ที่กัก
ค่ะ
ก็ไปช่วยทำโค้ช acting แล้วก็ต้องเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็สนุกดีครับ
อืม ๆ อื ม ค่ะ
เรื่องนั้นทำให้กักได้ทำงานบันเทิงแบบ
ค่ะ
คนกลับจำเรื่องนั้นนะ แต่พอมาเล่นพระในศพไม่เงียบเนี่ย
อืม ค่ะ
ผู้กำกับคุณทอมคุณทอมบอลเลอร์เนี่ยเป็น
ค่ะ
อเมริกันไทยอเมริกันลูกครึ่ง
อื ม ๆ
ก็กำกับงานชิ้นนั้น แล้วก็กั๊กก็เล่นเป็นพระ ซึ่ง
ค่ะ
เป็นในคดีฆาตกรรมในวัดที่เกี่ยวกับยาเสพติดอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รางวัลตรงนั้นมา
อื มๆ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เป็นรางวัลศิลปธร
ค่ะ
สาขาศิลปะการแสดงสำหรับ
ค่ะ
ศิลปินร่วมสมัยของกระทรวงวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับ
อื ม ๆค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเกิดจากการที่เราทำงานของเรามาเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
เพราะตอนที่เราทำเราก็ไม่รู้ว่า
อา
ว่าว่าจะต้องได้รางวัลหรืออะไรเงี้ย
อื
เพียงแต่ว่า
ม ๆก็คือทำเต็มที่
ใช่ พอรางวัลที่ได้มาเนี่ย เพื่อจะการันตีว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราคิดอยู่เนี่ย มีคนเห็น
อืม
แล้วก็คิดว่าสำหรับบางคนก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
ค่ะ
อันนั้นน่ะทำให้เรามองกลับไปที่งานของเรามากขึ้นว่า
อืม
ก็จริงนะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องการอยากจะพูด หรือวันนี้เราพูดได้ดังมากขึ้นน่ะ
อืม
ว่าการทำงานน่ะ มันจะต้องให้ให้ใจในการทำงานมากน้อยขนาดไหน
อือฮึ ๆ
เพราะว่าตอนที่เราทำเราไม่ได้คิดน่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้เราไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้อะไร
อือฮึ
มันเลยทำให้ทุกวันนี้ก็ก็มองว่า เวลาก็ใช้ชีวิตหรือการทำงานเนี่ย มันก็คือ next อะคือไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นไงไม่รู้อะตอนนี้เราเราเราแฮปปี้กับมัน หรือเราเลือกที่จะทำแบบนั้นแบบนี้ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่สุดของของสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะดีแค่ไหน
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วมันก็ทำให้การทำงานแบบแปลกๆเหมือนกันนะครับ เช่นบางอันเนี่ยก็คิดไว้ว่าประมาณเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ก็ลองด้นกันในบาง part ลองดูซิว่าเมื่อเจอหน้ากันแล้ว
อ๋อ
หรือว่าได้ทำแบบนี้แล้ว
ค่ะ
มันจะพัฒนาไปสู่ตรงไหน
อื
เพราะว่าไม่เคย
ม
ไม่ไม่ไม่เชื่อแล้วว่าสิ่งที่เราคิดณ moment นั้นอ่ะมันมันมันจะเจ๋งแน่ๆในอีก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเดือนข้างหน้าอะไรเงี้ย
อา อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าตอนนี้ทำงานแบบด้วยรูปแบบนี้ก็ก็ก็แปลกดีสำหรับกั๊ก
อือ ฮึ ๆ
คือ บทละครก็เขียนไว้ไม่ต้องกำหนดทุกส่วน
อ๋อ
เพื่อว่าเพื่อให้ทุกส่วนมันปรับใช้ได้
ค่ะ
ณณวันนั้นอะไรเงี้ย
อื ม ๆ
มันมันเหมือนกับชีวิตเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราเห็นแล้วอะ
อย่างตอนนี้เนี่ย เอ่อ เรามีเตรียมละครเรื่องไหน หรือว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหน หรือมีงานอะไรที่เรากำลังเตรียมอยู่ แล้วก็กำลังทำอยู่ หรือว่าในอนาคตกำลังคิดว่าจะทำคะ?
ตอนนี้ที่ลงมือไปแล้วก็คือกับรับเล่นละครของน้องที่ที่เขาก็ชอบอยากทำงานกับเรานะครับ
ค่ะค่ะ
เขากำลังกำกับงานชิ้นหนึ่งที่ช่างชุยตรงถนนสิรินธร
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นร้านอาหารอยู่บนเครื่องบิน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปทำละคร
ๆ อืมอืมค่ะ
ส่วนหนึ่งของในร้านที่กักรับเล่นแล้ว แล้วตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีงานที่กักทำอยู่ก็คืองานกักดีใจที่ได้มีโอกาสทำกำกับสารคดีให้กับสวนสุนันทาเป็น ประวัติของน้ำพริกลงเรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอือฮึ
สั้นๆหก ห้าหกนาทีอย่างเงี้ยก็ก็
อืม
มีเก่งที่จะมาช่วยแบบขับลำนำ
อา
มีนักแสดงจากน้องๆในมหาลัยที่ก็ลองลองดูว่าทำแบบนี้ได้ไหมเล่าเรื่องแบบนี้จากประวัติศาสตร์ที่เป็นอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเพราะมันเป็นงานร่วมสมัยจริงๆก็คือ
อือฮึๆ
น้ำพริกลงเรือตั้งแต่สมัยรห้ารหก
ค่ะ ใช่
วันนี้มันก็เป็นน้ำพริกลงเรือยังยังมีอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นโปรเจกต์ที่ยังค้างอยู่ที่
ค่ะ อือฮึ
วางแผนไว้กับตั๊กพี่คุณตั๊กนภัสกร
ค่ะ
อยากจะทำหนังทำละครกันอะไรเงี้ยแล้วก็ก็อยากจะทำละครในสวนนี้อีก
อืม
เพราะเราเคยทำละครในสวนนี้แล้ว ก็ ก็ happy มากอะไรเงี้ย
อื ม
เมื่อวานนี้หลังเที่ยงเล็กน้อย ผมพบชายหญิงคู่หนึ่ง ลมพัดมาวูบหนึ่ง และผมก็ตัดสินใจโดยทันทีว่า ผมจะต้องได้เธอมาเป็นภรรยา จะว่ามีสติก็ไม่ใช่ หรือไม่มีสติก็ไม่เชิง ดิฉันเงื้อมีดเล่มเล็กขึ้น แล้วก็ปักลงตรงกลางอกของเขา ตั้งแต่อีรอ ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไงเจ้าค่ะ
คือช่วงโควิดเนี่ยทำให้กั๊กเห็นว่าบางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราได้มีโอกาส คิด
อืม
เพื่อจะแก้ปัญหา
ค่ะ
แล้วการคิดในสถานการณ์ที่มันเป็นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันทำให้เรา เราค้นพบช่องทางใหม่ๆคือ
อืม อืม
มันทำให้กั๊กแบบเล่นละครในตอนบ่ายสามโมงได
ค่ะ
้ ทำให้กั๊กแบบพาเพื่อนๆที่แบบ อยากจะออกจากบ้านในช่วงสถานการณ์นี้มายังไง
อา อาค่ะ
ที่นี่อากาศปลอดโปร่งจนที่เราสามารถ
อืม
social distancing ได้โดยไม่ต้องกังวลว่ามันต้องมีปริมาณไวรัสมากพอที่มันจะจะติดได้เนี้ยแต่ถ้าใส่หน้ากากกันแล้วหรือนั่งแล้วลมโกรกเนี้ยก็ไม่น่าจะ
ค่ะค่ะเออๆ ใช่ ๆๆอา ก็ไม่เป็นไรใช่มันก็เป็น Open air หมดอืม
ก็ไม่น่าจะเป็นไร อ่า ครับหรือกระทั่งแบบมันทำให้เราคิด คิดทำงานกับชุมชนมากขึ้นเช่นถ้ามาแล้วคนมาแล้วเอ๊ะ
ค่ะ
เขาจะมาทานอะไรที่เนี่ย
อา
พี่รัฐทำอะไรได้ไหมป้าหมูทำอะไรได้เปล่าหรือแบบมีขนมอร่อยๆแถวนี้ไหมที่เราไป
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อ
ไปซื้อมาไว้ไว้ให้เพื่อนๆได้ทานกันอะไรเงี้ยหรือแขกที่มาได้ทานคนคนแถวๆนี้ก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันมันมีคนแปลกๆเข้าออกหรือถ้าในซอยหมู่ในซอยเนี้ยก็จะแบบว่าเขามีอะไรข้างหลังบ้านเขาทำอะไรกันหรือบางวันก็เห็นเขาเปิดไฟสว่างไสวหรือคนขับรถเข้าออกเดินเข้ามาอะไรเงี้ยครับคือสิ่งเนี้ยมันทำให้
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม ๆ ๆ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราเห็นว่า ตอนนี้กั๊กไม่ใช่แค่แบบ ต้องเล่นละครอย่างเดียวแล้วกลายเป็นแบบว่า
อืม อืม
ทำอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราที่เรา
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงนี้เราก็มีความสุขดีกับพวกเขาแล้วพวกเขาก็เริ่มเริ่มเห็นอย่างเงี้ยเห็นอะไรแปลกๆบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยเขาก็จะได้ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ซึ่งก็มองว่าอันเนี้ยมันทำให้เกิดการเรียนรู้ในทุกทุกๆส่วนที่
ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม
ที่ที่ในชีวิตของเรากั๊กก็เรียนรู้พวกเขาด้วยกั๊กก็ได้เจอ
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ด้วยอย่างเงี้ยเหมือนวันนี้ก็แบบพี่อุ้ยมาอีกแล้วอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
คือสำหรับกั๊กนะแบบว่าเราไม่ได้คาดคิดว่าตอนที่เราเล่นละครด้วยกัน
ค่ะ
กั๊กก็อยู่ห่างๆพี่อุ้ยไงเพราะกั๊กก็เออพี่อุ้ยก็ร้องเพลงแล้วเราก็ปลื้มอะไรเงี้ย
<laughs> อา
แล้วก็พี่ตั๋วก็ร้องแล้วก็ทำละครพวกเราก็เล่นกันไปแล้วก็เออก็สนุ่กในในในงานของเราแล้ววันหนึ่งมันก็แวะเวียนมาเจอกัน
ค่ะใชๆ อื ม ๆ
ซึ่งมันก็เป็นความทรงจำอันหนึ่งที่ดีมาก
ค่ะ
ที่วันหนึ่งที่เรามาเจอกันเราก็ยังสามารถพูดถึงเรื่องเหล่านี้ได้
ค่ะ อื ม ๆ
มันเลยยิ่งทำให้กั๊กมั่นใจว่าการที่มองมองมุมดีๆของเขาหรือมองมุมดีๆในสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันจำตรงนั้นแล้วมัน happy
อืม
แล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหาก็ก็แก้มันไปพอแก้แล้วเดี๋ยวมันก็พ้นพอพ้นเดี๋ยวมันก็ลืมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้ไปในการใช้ชีวิตอยู่หรือการทำงาน
อือฮึๆ อื ม ๆ
เพราะเราถูกสอนในละครเวทีว่ามันมันเริ่มแล้วละครมันต้องจบลง
ค่ะ
คือละครเราไม่ใช่ซีรีส์ยาวไม่ใช่ใช่ยังไงต้องจบยังไงก็ต้องมีแบบมามา
เออมันต้องมันต้องจบนะ <chuckles>
curtain call มาเป็น
ค่ะ
finale อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราจึงเรียนรู้ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยทำสิ่งเนี้ยแล้วมันก็จะเห็นผลสิ่งนี้อะไรเงี้ยจะยาวหรือไม่ยาวนั้นแล้วแต่แล้วแต่หัวข้อที่ทำ
อื ม ค่ะค่ะ
กักว่าอันนั้นน่ะมันทำให้กักเห็นว่าเวลาทำสิ่งหนึ่งแล้วมันก็คงจะส่งผลเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ทำอย่างนี้มาทั้ง
ค่ะเออ
ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ๆ
มันเลยมันเลยมันเลยเห็นจุดจบเหมือนเราเข้าใจว่าเดี๋ยวถ้าเราละครชีวิตของเราจะจบเมื่อเราตายอะไรเงี้ยเพราะว่านักแสดงไม่มีแล้วไม่มีใครเขียนบทแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
มันก็จะมันก็เข้าใจง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มันทำให้เรารู้ว่าเราทำละครหนึ่งเรื่องเราไม่ได้ทำคนเดียวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราหรือว่าคนที่เราอยู่ร่วมในชีวิตปกติเนี่ยในชีวิตที่ไม่ทำละครเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ
มันก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่พาเราแบบ
อ๋อ
เป็นองค์ประกอบของเราในการทำชีวิตเราอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ ก็เป็นองค์ประกอบในชีวิตเราเนาะ
ใช่
มีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมาก ก็คือตอนเนี้ยเราเป็นครูแล้ว เรามองเห็นเด็ก ๆ ที่เราสอนเนี่ย เคยเห็นไหมคะว่า มีเด็กคนไหนนะที่แบบว่าเหมือนเราตอนเด็ก ๆ เลย มีบ้างไหม?
มีครับแต่มีเด็กที่ซนเหมือนเรา
อืม
แต่ยังคือกั๊กก็เชื่อเรื่องแบบธรรมชาติของแต่ละคนมีความไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรารู้สึกมันเหมือนก็คือความซนน่ะการตั้งคำถามหรือนิสัยบางอันที่แบบเออเออตัวแสบแบบเนี้ยเออ
อืมอืมอืม มันเป็นส่วนสำคัญเหรอคะ?
ตัวแสบแบบเนี้ย
อือ ๆ
ต้องแบบนี้แน่ๆเลยแต่ถามว่าเขาจะเป็นเหมือนเราไหมเนี่ยคงยาก
อือฮึ อื
คงไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนกับที่อะไรนะบุตรของเธอไม่ใช่บุตรของเธอ
ม <laughs> โอ้ นี่ยังจำได้
จำได้หมด
ยังจำ ยังจำได้เหรอคะ?
กลางน้ำจงได้พูดกับเราเรื่องความรักอะไรพี่ก็ร้องเพลงก็อ๋อไปละคือกั๊กเชื่อเรื่องคนเราน่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ <chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่กั๊กเห็นว่าลูกศิษย์เราอะ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นก็แค่พฤติกรรม
อา
แนวโน้ม
ค่ะ
แต่ว่าเรายังศรัทธาว่าเขาจะเป็นตัวเขาในวันข้างหน้า
ค่ะ
เหมือนที่เราพยายามที่จะเป็นตัวเราอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยทำให้เราเขาเรียกว่าแฟร์พอที่จะไม่ให้เขาเป็นเหมือนเรา
ค่ะ
อันนี้นี่คือสิ่งที่กั๊กมอง
อื มๆ ๆ
เพราะฉะนั้นกั๊กก็มองว่าถ้ากั๊ก โตขึ้นแล้วกั๊กจบลงแบบไหนก็เป็นเรื่องของกั๊กแบบนั้น
อืมอืมแต่ละคนก็อืม
เรื่องของคนอื่นก็
แต่ละคนก็มีชีวิตของเขา
ก็ไปอะไรเงี้ยใช่กั๊กกั๊กเชื่อเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะว่า กั๊กเห็นแล้วว่าที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเคยบอกไว้หรือว่า พ่อเคยพูดกั๊กเสมอว่าอยากทำอะไรอยากเห็นอะไรก็ทำเอาเองสิจะไปรู้ได้ไงล่ะแกนี่อะไรเงี้ย
อืมอืมค่ะ ๆ
พวกกั๊กเล่นละครที่บ้านไม่มีใครเล่นละครนะ
อืมอืม
ที่บ้านมีใครทำมาหากินแบบที่กั๊กทำอยู่
อาค่ะ
อยู่ๆก็อยากจะมาลุกเล่นละครอยากจะแต่งเป็นเด็กผู้หญิงอะไรอยากอยากจะเล่นเป็นนางเอกอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็แบบว่าอยากเล่นอะไรก็เล่นนะกั๊กแกอยากจะเป็นนางเอกก็เขียนเอาอะไรเงี้ยแล้วก็โมเมว่าจะเป็นนางเอก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
คือมันกลายเป็นว่าก็ลองทำไปเถอะถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นาอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นสิ่งนี้ขึ้นมา
โอ้โฮ นี่คือคุณกั๊ก วรรณศักดิ์นะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้ดอนเดินเข้ามาน่ะ พี่เห็น แอบเห็นว่ามีเมนูอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเราหาไม่ได้ในตามตลาดทั่วไป หรือว่าหากินยากหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว
ครับ
พาไปดูไหมคะว่า แล้วก็ช่วยแนะนำนิดหนึ่งสำหรับพี่ที่มาช่วยทำได้ข่าวว่าเป็นกิตติมศักดิ์สุด
ได้ได้ได้
ๆ เลย
ได้พี่รัฐยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้น่าจะยังอยู่โอเคครับผม
อาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินไปค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราพาเดินมาตรงนี้ เพราะว่าอยากให้มาเจอ สอง ท่านนี้ค่ะ ใช่ไหมคะคุณกั๊ก
ครับพี่พี่กุ๊กกับพี่รัฐครับเป็น
ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นเจ้าของบ้านทั้งหมดนี่แหละที่กั๊กมามามาทำพื้นที่นี้
อืม ค่ะ แล้วเรือนี่ยังไงคะ มีที่มาที่ไปยังไงไหมคะ ถึงได้เอามาวางขึ้นบกไว้ตรงนี้?
พี่กุ๊กครับอันนี้ต้องเป็นพี่กุ๊กอะชื่อเรือก่อนเลย
<chuckles>
เรือมาด
เรือมาด
เรือชนิดนี้เขาเรียกเรือมาด
ค่ะ
เรือมาดก็คือเรือที่ ถูกขุดจากต้นตะเคียน
อ
ทั้งต้นนะครับ
ืม
เสร็จแล้วก็จะมาผ่าตรงกลาง แล้วก็ไปตั้งบนกองไฟ แล้ว
ค่ะ
ก็ดันออก
ก็ค่อยๆถากปากมันออก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใช้ขวานที่เรียกขวานโยน
อืม
ถากถากถากจนแล้วก็จนกระทั่งเป็นรูปร่างแบบนี้ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เรือลำนี้มันจะสร้างด้วย ด้วยไม้ต้นเดียว
ค่ะ
ไม่มีการต่อ
อืม
ครับ
เอามาขึ้นไว้เพราะว่าแช่น้ำจริงๆแล้วการรักษาเรือคือการแช่น้ำแต่พอดีกลัวกลัวกลัวเรือหาย
ค่ะ ใช่ <chuckles>
เพราะน้ำขึ้นนะครับ น้ำท่วมมาเรือหายเราก็เลยเอาขึ้นไว้ที่นี่
ค่ะเลย อ๋อ ๆ ค่ะ
แล้วก็เลย
คือถ้าไว้ไว้ในน้ำแล้วมันดูแลรักษายากนะครับ
ค่ะ
ใช่
อ้าวเหรอคะ?
มันต้องมีคนเฝ้า เราก็เคยคิดว่า เออ ถ้าอย่างนั้นมีแขกไปใครมาก็เอาเป็นลายบุฟเฟ่ต์ก็แล้วกัน
ใช่ครับ
อืมค่ะ
เอาไว้
ลแล้ววันนี้ก็เลยใช้
พวกกั๊กก็ไว้ใช่ครับ
<chuckles> วันนี้ก็เลยใช้ตั้งอาหารนะคะ
ใช่ใช่
ก็ต้อง ร เรียนถามพี่รัฐบ้างแล้วค่ะ
พี่รัฐครับผม
ค่ะ
วันนี้มีอะไรนะคะ?
วันนี้ก็มีขนมจีบนะคะ ก็มีขนมจีบกุ้งปูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีทอดมันหัวปลีนะคะทำ
ของโปรดของพวกเรา
ทอดมันหัวปลีนะคะ
นะ ค่ะมันเป็นทำมาจากหัวปลีอะค่ะ
อา
ที่นี่เป็นสวนกล้วย
ก็ ที่นี่สวนกล้วยกล้วยเยอะนะ
อ๋อ
<laughs>
คะ
ค่ะ
สวนกล้วย
เอาผลิตผลในสวนมา
ๆ โอ
มาใช้
้
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ทั้ง สอง นะคะ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายเลยค่ะคุณกั๊ก
ครับ
ก่อนที่เราจะร่ำลาคุณผู้ชมไปนะคะ ลองนิยามคำว่า กั๊ก วรรณศักดิ์ สิ จะนิยามว่ายังไงดี?
กัก กัก กักไม่กัก
กั๊กไม่กั๊ก
<laughs> คือมีอะไรก็ทำไปเถอะครับไม่มีอะไรที่แบบพอจะแบ่งปันได้ก็จะแบ่งปัน
อืมอืม อืม
จะไม่กักไว้
อืม
แล้วก็
อืม
ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าพูดถึงกั๊ก กั๊กกำลังพูดถึง ก็อยากให้ทุกคนได้ผจญภัยกับสิ่งที่กั๊กกำลังผจญภัยอยู่อะไรเงี้ยได้
อืม อืม
ได้สนุกไปกับกั๊ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละคร
อืม
ไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือชีวิตที่เราผจญภัยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ยังชอบเดินทาง
อืม
ยังท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คิดว่าอันเนี้ยทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน แล้วกั๊กก็คิดว่ากั๊กไม่ควรจะแบบ
อืม
ไม่ควรจะกั๊กอะไรไว้เท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
คือกั๊กไม่กั๊กหมายถึงไม่ควรจะกั๊ก คือมีอะไรก็
โอเค
ก็แบ่งไปเถอะ ก็แชร์ อยากให้รู้เรื่องอะไร อยาก
ค่ะ
เห็นของอร่อยก็อยากให้กินด้วยอะไรเงี้ยเห็นอะไรเจ๋งๆก็อยากให้รู้ด้วย
อืมค่ะ
เพราะกั๊กก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรที่ควรไม่ควรในส่วนที่มันควรจะเป็น
อืม
แต่ว่าเราเรา
อืม
เรา เรากำลังอุทิศตัวเองสำหรับการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็แชร์เท่านั้นเองครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ไม่ว่าผู้ชายคนนี้จะทำงานอะไรก็ตาม เขาทำแบบไม่กั๊กเลย เพราะฉะนั้นติดตามนะคะว่าความไม่กั๊กเนี่ยมันจะสามารถให้บทบาทแบบไหน หรือว่าให้แนวคิดอะไรกับเราได้บ้าง ติดตามเขาต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่อุ้ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ